ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับทุกทุกท่านนะครับผมบ่ว่าพี่พี่ เอฟ ซี เพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับผมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับผม กลับมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรคัดสามตัวเด่นนะครับงวดประจำวันที่สี่นะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ครับก่อนจะไปรับชมนะครับผมกับบ่าวหลองมีคำเตือนเช่นเคยนะครับทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะ ครับ พี พี เอฟ ซี นะครับในงวดที่แล้วนะครับบ่าวหลองก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะนะครับเข้าแค่ตัวเด่นนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับเข้าแค่ตัวเด่นนะครับ ทั้งสามสูตรเลยนะครับเนาะนะครับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวแล้วก็สูตรคัดสามตัวเด่นนะครับเนาะ เลขกำลังวันกับหนึ่งกับเจ็ดก็มีนะครับคาดแค่ศูนย์นะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผม สูตรสามตัวเด่นเนี่ยก็บ่ลองให้เด่นแปดเด่นเก้านะครับวิ่งรูดเจ็ดนะครับเนาะแต่ถ้าถ้าสายวิ่งสายรูดก็น่าจะมีโชคลาภนะครับในสูตรคัดสามตัวเด่นนะครับเนาะ ครับการวันนี้ก็มารับชมกันเลยนะครับเนาะ พี พี เอฟ ซี นะครับกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆก็อยากให้รับชมเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะถ้ามักถูกอกถูกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นในงวดนี้ ชอบห้าแล้วก็สามนะครับ เด่นห้าเด่นสามวิ่งรูดที่ วิ่งรูดที่หนึ่งนะครับผมเด่นห้าเด่นสามวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับก็จะมี ห้าสอง ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะครับผม ส่วนเด่นสามนะครับ เด่นสามก็จะมี สามห้า สามแปด แล้วก็สามเก้านะครับผม ส่วนตัวเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งนะครับ ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้านะครับผม ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า สามห้า สามแปด สามเก้านะครับแล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้านะครับผม เก้าคู่ตัวเด่นนะครับส่วนตัวเด่นสามตัวนะครับผม ตัวเด่นสามตัวก็จะมี ห้าสามแปด ห้าหนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งห้าเก้านะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับ สามชุดนะครับสามตัวเด่นนะครับ ส่วนตัวเด่นที่ชื่นชอบนะครับชอบส่วนตัวนะครับผม ก็จะมี ห้าสองนะครับ สามแปด แล้วก็ หนึ่งสามนะครับผม ส่วนตัวเด่นสามตัวที่ชื่นชอบนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับห้า สามแปดนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับ ถ้าชื่นชอบก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับพี่ๆถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม แค่พี่ๆเข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองกะบ่าวหลองก็ดีใจแล้วนะครับเนาะสำหรับทิ้งท้ายนะครับบ่าวหลองก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับเนาะก็ขอให้มีโชคลาภในแนวทางทุกๆแนวทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับกราบสวัสดีครับ